เนี่ย
ครับ
ซื้อโต๊ะกับเห็ดระโงกมาฝากนี่
โอ้
ตลาดแลงนาแก่
ตลาด
ของขายร้านนะของป่านะพวกยามนี่โต๊ะอันต่อขุม ต่อขุมเห็ดระโงกขายตัวละ50 บาท ข้างหน้าที่ดอกงามไหม
โอ้
แล้วเราตลาดแรงหน้ามันนี่
ตลาดแรง
นี่ห้างโต๊ะนี่ต่อขุมมันนี่ฮะ ต่อขุมของแซ่บได้นี่ นี่ตัวใหญ่ตัวอ้วนขนาด
ต่อ
โอ้เห็ดระโงก
เฮ็ดละโงก
อันนี้หน่อไม้ไล่นี่คือขาย3 กอง50 บาท
ต้มระบอก
ข้างในอีก 3 ถุงพุ่นนะ
ต้มระบอก
ยังบ่ต้มสดๆเลย แนวกินนี่ มาดูจานมาใส่ถาดนี่พักขนาดนี่
โอ้มีแต่แนวกินหลายขนาดอาถาดมาใส่
เห็ดระโงกนี่ ดอกงามนี่
เอ้า
เห็ดระโงก
เรื่องยากเนาะได้กินน้ำหมูดี
ถามมึง อันนี้เป็นโต๊ะคุ้มมันนี่
โอ้โหใช่ไหมบอก
โต๊ะคุ้มซุปเปอร์ตอดเนาะ
ต้นมันเต็มตาย
ตายแล้วเนาะ
มันลูกน้อยมันลูกอ่อนมัน
คือไฟเผาเนาะ โต๊ะคุ้ม วันนี้กินแกงโต้ใส่ไข่แล้วกันกินแกงเห็ดระโงกวันนี้ นี่ แม่นี่ยังไม่ตายที่สุดเลยนี่
โอ้สดๆอยู่เลย
นี่พี่น้องนี่ ยังไต่อยู่ครับนี่ยังดิ้นเดียวๆอยู่นี่ ข้าขนาดนี้มาด้วยครับมากินด้วยกันครับกับข้าวแรงครับแกงโต้หน้าแกงโต้อ้อมโต้ใส่ไข่แล้วก็มีแกงเห็ดระโงกครับของป้าของแซ่บแนวหากินยาก <laughs> ไปกินต่อหัวเสือต้องไปตลาดแรงอำเภอนาเกจังหวัดนครพนมครับมีตลอดเลยมื้อนี้ ต่อหัวเสือบ่มีตัวมีต่อคุมให้กินครับ เห็ดระโงกพี่น้องเอ้ยนี่
ต่อคุมมันลูกมันใหญ่ตัวมันใหญ่
แกงพอดีหม้อพอดีแซ่บ แนวกินบ้านเฮาครับมาด้วยครับมากินด้วยกันครับแกงตัวคุมพี่น้องข้างในแนวกินบ้านข่อยหามาด้วยครับมากินด้วยกันนี่ สุดยอดของปลาแซ่บ แม่แกะๆนี่มันจะค่ำก่อนนะจันมืด
แกะอันต่อนี่
แกะโตกันแล้ว เรามันตรวจมือเด้อ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยสอนดอกเพชรนี่งามขนาดนี้นี่ แกงนี่แกง โอ้ได้ไหมน้องนี่ นี่พี่น้องครับ ต่อคุ้มครับนี่ นางมันใหญ่ไหมเนาะ นี่นางต่อคุ้มนี่ครับใหญ่ขนาดนี้
ต่อคุม มันใหญ่มันอ้วน
200บาทนี่เองนี่
บ่
200 บาทมานี่
ถ้าเบิ่งสิหลายส่ำใดเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับแนวกินครับขักได้นี่ มาด้วยครับมากินด้วยกันครับกินต่อขุมมันนี่ครับ
อ๋อ เคาะออกแบบนี้
ต่อขุมนี่นางมันจะใหญ่ครับนี่ ต่อขุม อ๋อเคาะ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 นี่ เคาะปั๊บ คักปัญญา นางมันใหญ่ขนาดนี้ นี่พี่น้องครับดินเดียวๆอยู่นี่นี่ ดึบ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 นี่ ปอนเสปากสะบ่นี่อ่ะโอกิน ต่อขุมกับต่อหัวเสือนี่มันจะแซ่บคนละแบบครับมักกินแบบบ้านๆกับกินต่อหัวเสือมักกินแบบตัวใหญ่กินนี่ครับต่อขุมเลยครับนี่ ต่อขุมเขาว่าหายากได้ ได้หลายไหมเนาะ
หลายอยู่
หลายเติบได้200 บาท นี่ ไปเรื่อยเด้อเอามาดูกัน
เดี๋ยวต้องครับ หากมาฮอดบ่
อ่ะอ่ะบทนัดอ่ะ
ไม่หยัง
มาเลย
แกะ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 
เอามาถือมาเลยดิ
แกะ แกะแกะ
มือถือของพี่เหรอ
ต่อขุมพี่น้องเอ้ยคักขนาดนี้
ใหญ่อย่างนี้
งามเลยก็นางบริคักเนาะ
นะมันนี่ฮะ
ข้ามที่มันนี่เรียกมันตายนี่ฮะเออเรียกมันตาย เด็ดหัวมันซะมันจะตอดมือหมับใส่ซะละ <laughs> นี่พี่น้องครับมาด้วยครับมากินด้วยกันครับกับข้าวแลงมานี่ครับ แกงเห็ดละโงกสดน้ำโกโก้กับนี่แกงอ่อมต่อใส่ไข่ครับ
หลายอยู่
นี่พอดีกินนะนี่ ไปส่งข้าวผมได้นี่
โอ้พอดี
นี่ครับ
ลูกมันใหญ่ฮะ
นี่ครับ ต่อนี่ครับต่อคุมครับ
เฮ้ยเห็ดละโงกยังต้องแท้
200ได้หลายขนาดนี้ เตรียมเครื่องครับเอาไว้แกง ต่อขุมมานะครับนี่ผักอีตู้ต้นหอมผักบัวครับแล้วก็ผักเพชรครับใส่ไข่หน่วยหนึ่งมื้อนี้ บ่น่าใส่ไข่ 2-3 หน่วยหลายโพดมันกล้าม <laughs> เดี๋ยวกินแรงครับ แกงต่อขุมใส่ไข่ครับ แกงอ่อมแกงอ้อแม่เนาะซื้อมาเนาะ
คืออ้อ อ้อไก่อ้ออ้ออันต่อคุ้ม
อ้อต่อขุมเนาะมานี่ แม่ตำยังแม่อันนี้เฮ็ดยังอันนี้
ตำเที่ยวแกงเห็ด
โอ้นี่เครื่องใส่แกงเห็ดเนาะ ใส่หยังนี่แม่นี่ข้าวเบื่อใส่อยู่บ่
ใส่ข้าวเบื่อจักหน่อย
นี่พี่น้องเอ้ยแกงเห็ดละโงกครับกินกับนี่ล่ะนี่ แกงต่อคุ้มครับแนวกินแรงมื้อนี้นะนี่
กับเห็ด
กินอาหารบ้านๆของป่าในช่วงหน้าฝนครับ เอา
เห็ดละโงกมันปีละครั้ง
ละโงกเนาะ ปีละครั้งเนาะ เอาใส่เลยแม่ โอ้พดแล้วเนาะ ชื่อสุกป่านนี้เนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ ต้มเห็ดละโงกให้มันสุกนะครับจืดจังปรุงกันนะนี่
ใส่ข้าวนำ
ใส่ข้าวเนาะถ้าแม่นข้าวดำมันสิเบื่อเนาะแม่เนาะ
แม่น
ข้าวขาวก็คือปลอดภัยเนาะแกงเห็ดละโงกนี่
ขาวขาวปลอดภัย
ขาวไหมนี่ขาวแล้วเนาะ
ขาวขาว
ขาว ขาวแสดงว่าปลอดภัยครับ
เม็ดเข้า
แกงเห็ดละโงกครับของป่าของแซ่บ
ในเม็ดเข้า
ขาวเนาะ
เข้ามันขาว
เม็ดขาวๆแสดงว่าเห็ดละโงกนี่ปลอดภัยกินได้ครับ ใส่หมกเผ็ดใส่ปลาแดกใส่ผักอีตู่ผงชูรสครับแล้วก็ส้มผักติ้วครับ แกงเห็ดละโงกนะ ใส่ก็ใส่นี่เฮ็ดง่ายครับขอให้มันสุกครับก็เฮ็ดง่ายเมื่อนี่ ปลาแดกครับนี่
นี่คือปลาแดก
ปลาแดก ปลาแดกใส่แกงเห็ดครับ หอมขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ เห็ดละโงกครับ ผักอีตู่หอมๆนี่เว้ยผักติ้วหน่อยเนาะ ผักติ้วครับผักติ้วผักอีตู่ครับเอาใส่เพื่อความแซ่บความหอมมานะนี่ สดน้ำนี่ส้มจังหน่อยแซ่บนี่แกงเห็ดนี่ แกงเห็ดนี่ที่มันใส่ผักติ้วนี่แซ่บ ใส่ผักอื่นนี่บ่แซ่บนะแม่เนาะจะเป็นไหนเนาะมันบ่คือนะ
บ่คือ เขาต้มสุกแล้วก็ แกงจักหน่อยก็เอาเป็ดสุกก็กินเลย
โอ้กำลังพดครับ
ต่อก่อน
แกงโต้ใส่ไข่แกงไข่ใส่โต้ครับ กินแบบบ้านๆครับมื้อนี้ โต้คุมนี่กินไปเนาะโต้คุมนี่
ต่อขุมอยู่ในขี้ดิน
โต้หัวเสือนี่ปลายไม้เนาะ
แม่น
ใส่ไข่หน่อยหนึ่งมื้อนี้แต่ก่อนน่ะใส่ไข่หลายโพดกินแต่มันใดนะ <laughs> แกงโต้นี่คือแกงน้อยแกงหลายก็สร้างแม่ใส่ไข่หน่วยเดียวพอ ใส่2-3หน่วยฮะมันกล้ามโพด
ใส่เพื่อใส่ให้คนหลายคนกินแม่นบ่
แม่น เผ็ดครับนี่ ตามมันต้องแลบอะไรด้วยเนาะ มันจะแซ่บนี่ นี่ครับพี่น้องครับ
ทีนี้ก็
โปรตีนชั้นสูงครับใส่ผักอีตู่ไหมเนาะ
อีตู้แล้วบัดนี้
อีตู่ต้นหอมใส่กันนี่ มะนาวใส่ไม่ใส่ไม่ได้ใส่เนาะ
บ่ได้ใส่ดอก
แต่คนมักเนาะ
ก้อยพุ่นแหละ
ก็ยังใส่เนาะ
ก้อยจั่งใส่
คือหน้าไม่เขากินก้อยต่อไปคือหน้า
ก้อยต่อเนาะ
ซื้อมาเป็นหั่งเนาะมาจีกันเนาะ
เออ
คือสิครับ นี่ครับเครื่องแกงต่อครับนี่ ต่อหัวเสือกับต่อคุมนี่คือเดียวกันเลยครับ คนคนคนนี่ คล้ายๆมกเนาะแม่เนาะของแม่เนาะ ง่ายขนาดนี้ ใส่น้ำครับ
ใส่ผงรส
ผงชูรสแป้งนัวครับ
ใส่หลาย
โอ้ยพี่น้องไอ้หอมขนาดนี้หอมผักติ้วขนาดไหม นี่ครับ หอมหอมพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกครับ นี่พี่น้องเอ้ย นาทีสุกแม่นี่ตัวนี้
เอาจัก15 นาที
15 นาทีเนาะ ต้องเบิ่งน้ำมันเนาะเบิ่งน้ำพร้อม
เบิ่งน้ำมันพร้อม อ้อเพิ่นว่า
ปิดหม้อปิดรถ
อ้อกินเพิ่นว่า
อ้อกินอ้อกินพี่น้องเอ้ย นี่ครับสุกแล้วครับแกงเห็ดละโงกครับวันนี้ครับถ้าแต่แกงโต้สุกแล้วครับวันนี้กินข้าวแลงแล้วบัดนี้ มาด้วยครับมากินด้วยกันครับ โอ้เดือดแล้วแม่นี่สุกแล้วนี่ขาวนี่ ข้าขนาดไหม นี่ครับพี่น้องครับนี่คล้ายๆมกแม่เนาะหางแม่เนาะ อันนี้คือแกงคั่วต่อแม่เนาะ น้ำคุกคิกหน่อยหนึ่งนะนี่
โอ้สิคั่วมันแห้งกูได้นี่เนาะ
โคตรหอมเลยครับนี่ แนวกินครับ ต่อคุมนี่หากินยากเด้อบอกไปก่อนเด้อ ครับ กินแกงเห็ดคาถาพี่น้อง มันยังเซาฮ้อนเร็วนะ นี่ อันนี้เป็นแกงต่อครับนี่สุกแล้วครับนี่ แกงต่อใส่ไข่ครับใส่หน่วยหนึ่งมานี่ แม่น คักขนาดนี้ แนวกินแรงครับปิ้งปลาหมึกแกงเห็ดละโงกแล้วก็แกงต่อขุมครับ
ไว้ที่สี่
ได้เวลากินข้าวแลงแล้วครับบัดนี้
ได้เวลากินข้าวแลง ไปนั่งออกอีกแรง
ดูนี่ครับฝนตกครับตกบนมือเมื่อคืนครับเห็ดละโงกนี่ออก 3-4 รอบแล้วครับปีนี้นะออกครับออกเนี่ยเพิ่นซื้อมาเนี่ย2 กอง100ครับตลาดนาแกของป่าหลายเนี่ยฮ้อนๆสดน้ำนี่แซ่บครับแกงต่ออมต่อนี่ เป็นละโงกเนาะ แซ่บบ่แม่ ต้องแกงมันนะฮะ แกงต่อนะจะข้าหลายโพดจะครับ มื้อนี้พอดีนี่ จะขนมเดียวพอดีเลยครับ เฮ็ดละโงกนี่ เฮ็ดละโงกครับสุดยอดของแซ่บเลยนี่ เผ็ดบ่แม่นี่บ่เผ็ดนะ พอดี แซ่บพอดี บ่จืดพอดีครับ นี่พี่น้องครับ คักพี่น้องเอ้ยเรากินนะ แซ่บแซ่บ แกงต่อสุดยอดเลยของแซ่บนี่ นี่ ตอนนี้แกงต่อ เนี่ยแกงเห็ดปวกเห็ดละโงกเนี่ยแซ่บเนี่ย
เฮ็ดละโงกก็แซ่บกว่า
แกงข้าวเนาะ